สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarksoTV นะครับ
วันนี้เราจะมาต่อกันใน part ที่ห้ากันแล้วนะครับ
part นี้เราจะไปตามหาสัญญาณปริศนาเองครับ ไหนเอ่ย เรามาดูเจ้าตัวเครื่องอันนี้เราก่อนเลยนะครับ เฮ้ย อีกสี่ร้อยกิโลนะครับด้านนี้จะเป็นสีฟ้าด้านด้านสีเขียวนี่คืออะไร เดี๋ยวเราไปด้านสีฟ้ากันก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ทางซ้ายเหรอ เราน่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับโอเคเก็บแบตไว้ก่อน เลี้ยวซ้ายเต็มกำลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย คราวก่อน part ที่แล้วนะครับผมได้สร้างทีวีแล้วก็สร้าง บ้านหลังนี้จนเสร็จตกแต่ง ภายนอกแล้วก็เอามาเรียงกันแบบนี้นะครับ คือให้มันดูเรียบร้อยกว่าเดิมอ่ะแต่มันก็รกอยู่ดีนะ แต่มันก็โอเคกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีรังนกตรงนี้ด้วยเราใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน มันเหมือนเป็นสัญญาณเฮ้ยเหมือนบ้านคนเลยอ่ะ ไม่ใช่เรือร้างแล้วน่าจะเป็นที่อาศัยนะครับเป็นสัญญาณดาวเทียม เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะครับว่ามันเป็นสัญญาณอะไร สีฟ้านะครับอีกร้อยเมตรนะครับเราถึงนะครับ เย้เดี๋ยวผมจะ เรามีแบตเพิ่มไหม เราน่าจะมีแบตเพิ่มอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้เลย แบตน่าจะพออยู่นะครับอีกร้อยกว่าเมตรนะครับเดี๋ยวเราก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปหันธงเรือก่อนเต็มกำลังเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ตอนนี้เราก็มีสามธงแล้วเรียบร้อยนะครับ มันไข่บ้างไหมเนี่ย ส่องดูก่อนนะครับ ไม่ไข่เลย เก็บของพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ว้าวมันคืออะไรเอ่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ มีกล่องตรงนี้ด้วยอ่ะ กล่องเยอะจัง สามกล่องเลยเหรอ เกี่ยวไม่โดนนะ เออ ว้าว ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะครับ เหมือนเป็นบ้านคนเลยอ่ะมีกังหันลมด้วย โอ้แต่มันก็มืดแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยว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 ต้องไปสำรวจก่อน เก็บของพวกนี้ก่อนดีกว่า คือตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่มีไฟนะครับ เอาน่าจะไม่ถึงครับเราไปนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะได้แบบ ตื่นมาแล้วก็มาดูว่ามันคืออะไร ว้าว อ้าว เลยเหรอ เลยเหรอ ยายายากลับไป กลับไป เดี๋ยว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  โอ้ยอย่างใหญ่เลยนะครับ ผมก็มีสมอแล้วนะครับตรงนี้ ไปไปไปเรือเรือ เดี๋ยวผมจะช่วยพายไปด้วยดีกว่าจะได้เร็วๆ ฮึบยาฮึบ ฮึบ ฮึบ อ้าว พัง เดี๋ยวพอดีน่าจะเคลียร์ของในตัวเสร็จ เดี๋ยวผมเคลียร์ของในตัวก่อนนะครับ ก็จะขึ้นไปสำรวจกัน เฮ้ยหลาม เออ คนจะมาสำรวจเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใกล้ถึงยัง ทิ้งสมอเลย โอเค แล้วน่าจะได้อยู่นะครับ แต่มันก็ใกล้ มันไกลเกินไปวะเนี่ย น่าจะได้ครับ น่าจะได้อยู่ โอเค เราไปลุยกัน อึ๊บ อ๋อ ว้าว มันคือที่ไหนเนี่ย ตรงนี้มีทางขึ้นด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นที่พักอาศัยเฮ้ย มีน้ำด้วย อ๋อ เราสามารถเก็บได้เลยนะครับ นึกว่าเป็นถังน้ำกิน โอเค เรามาสำรวจกันครับ ตู้นี้เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เฮ้ย มีห้อง มีห้อง โอ้ ที่นี่เหมือนจะโดนพายุเข้าหรือเปล่าเนี่ย B ห้อง บี สาม เหรอ ว้าว เฮ้ย ตรงนี้มีประตูด้วย โอ้ ดีอ่ะ เราสามารถเก็บได้เลย เจ๋งอ่ะ เจ๋ง ใครเป็นคนสร้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไร โอ้ มีสเปรย์ฉีดด้วย ว้าว อุ้ย มีเรือ เรือมาล่มอะไรตรงนี้เนี่ย อุ้ย อาจจะเขียนแบบเรื่องเล่าอะไรสักอย่างนะครับ เขียนตรงนี้ ว้าวว้าว เราไปขึ้นชั้นบนกันดีกว่า แล้วใครมาสร้างบันไดไว้ตรงนี้เนี่ย พอดีเลย อึ๊บ ซี สอง เหรอ ว้าว ของ ก็โอเคนะ ก็โอเค ถือว่าไม่เลว มีเหล็กอยู่ ทางนู้นมีทางขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางนู้นด้วยดีกว่า ทางนี้น่าจะเคลียร์หมดละ เราสามารถเอากังหันลมเข้าได้ไหมเนี่ย อ้าว เราเป็นโจรด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ทางนี้ อะไรอะ ลายเซ็นเหรอ ซี หนึ่ง คืออะไรอะ ห้องเหรอ ห้องครัวเหรอ มีบันไดขึ้นอะ เอ้ย ตรงนี้มีของแฮะ เสร็จละ เสร็จ เสร็จแบบนี้ โห ของได้ดีนะครับ ได้แผ่นไอ้ฟ้าๆนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันก่อนเลย ไป ชั้นสองมีอะไรไหมเอ่ย ทางหนีเหรอ ทางหนีฉุกเฉินเหรอ เฮ้ย อันนี้เราขึ้นไม่ได้ไหมเนี่ย เอาเอาหิวน้ำ เดี๋ยวนะ ต้องขึ้นไม่ได้ดิ ขึ้นไปไม่ได้หรอ เดี๋ยวก่อนนะ จริงดิ กดอะไรอ่ะ ให้ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่ามันขึ้นได้อ่ะ อ๋อ ตรงโน้น ตรงโน้น นี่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  เอาตก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องเอาใหม่ น่าจะมีทางขึ้นอยู่นะครับเมื่อกี้อ่ะ แต่ผมเผลอไปตก นี่ต้องเหยียบราวนี้แน่เลย ฮึบ อ๋อ รอดมาได้ละ นี่ไงบันได จะถึงไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ ถึง มีใบพัดด้วย จะตัดเราไหมเนี่ย น่าจะกระโดดมาข้างหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย อุ๊ย ไม่ถึงเหรอ เดี๋ยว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  ไม่ใช่ละ เราต้องถึงสิ เอาตกยับเลยทีนี้ เราต้องกระโดดไปแท่นเหล็กนี้แน่เลย มา หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย จริงด้วย มาเรามาสำรวจกัน อะไรเนี่ย บันทึกเอกสารนะครับ ว้าว แล้วจะมีเอกสารอะไรอีกมากมายนะครับ ผมพลาดอะไรหรือเปล่า ไม่พลาดเนาะ ถังขยะ นึกว่ากล่องเก็บของนะครับ โอเค ข้างบนเราสามารถขึ้นไปอีกได้ไหมนะ น่าจะได้นะครับ โอเค ขึ้นไปได้อยู่ ขึ้นมาทำอะไร อ๋อ ขึ้นมาข้างบน ปึ๊บ ปึ๊บ โห เสียวตกมากเลยอ่ะ ขึ้นมาแล้วครับ ได้ เอ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย มีชีวิตหรือเปล่าอ่ะ กินก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันได้ยินเสียงท้องร้อง บังก่อน บังก่อน เอาค้อนทุบนะ เฮ้ย เฮ้ย
Hey, a friendly face! Wondering how I ended up here? Long story. Really, really long story. <laughs> Anyway, nice raft.
โอ้ยที่ไหนวะเนี่ย เราไปเก็บของเขาหมดเลย เขามีเจ้าของเนี่ย
Repairs done, let me know. I've sort of ended up as a maritime expert, mainly due to the world sinking. Awesome. Let's head out.
ว้าว น่าจะเป็นคนดูแลนะครับ โอ้ เราเป็นเก็บของซะหมดเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  มันคืออะไรอ่ะ ทางลับเหรอ ว้าวเฮ้ย เก็บของก่อน คืออะไรอ่ะ เอ้า
Hey, a friendly face!
อ๋อ
Wondering how I ended up here? Long story.
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ
Really, really long story.
นี่นี่
Anyway, my name's Raft.
ปิดประตูให้ด้วย เลย
If you need any repairs done, let me know.
เห็นเราไหม อ่ะ เฮ้ย มันมองมาหาเราด้วยนะ ครับ
Sort of ended up as a maritime expert.
เฮ้ย เจ๊เอ๋
Mainly due to the world sinking.
เฮ้ย
Awesome. Let's head out.
ลาก่อนนะ ไปก่อน ไปก่อน น่าจะหาของครบแล้วนะครับ อุ้ย จะโดดไปอย่างนี้เหรอ โอเค น่าจะ น่าจะรอดนะครับ ถ้าโดดไป โอเค หนึ่ง สอง สาม ตูม ด้านล่างมีของด้วยนะครับ ไอ้หลามอยู่ไหนเนี่ย ไอ้หลามอยู่นู่น โอเค ยังไม่มากัดเรานะครับ เดี๋ยวเรามาครับ เอ่อ ตีนเป็ดกันดีกว่า คือเราได้ของอะไรมาก็ไม่รู้นะครับอันนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อย ค่อยไปดู มันคืออะไรเอ่ย เอ้า นี่แน่ โอ้ นกบินเลย กำลังวางไข่ โอเคครับ นี่เก็บของก่อน ต่อไปเราจะสร้างตีนเป็ดกัน ต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย พลาสติกเหรอ พลาสติกอะไรไหน อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเอาพลาสติกก่อนครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ออกซิเจน โอเค ในที่สุดเราก็มีครบแล้วนะครับ แต่เราไม่มีน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราผลิตขวดน้ำก่อนนะครับ โอเค ได้อยู่ มา ว้าว เจ๋งไปเลยอ่ะ โอ้ เราอยากสร้างแบบนี้ได้บ้างจ้ะ หิวน้ำอ่ะ เอาเอา เดี๋ยวเรามากินแตงโมก่อนนะครับ แตงโมเรามีเยอะ จะได้เพิ่ม เพิ่มน้ำในร่างกาย โอเค เดี๋ยวเราลงไปสำรวจข้างล่างก่อนดีกว่า ว่าข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ขึ้นก่อน โอเค แล้วก็ออกซิเจน ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะไปลงทางนู้นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ด้านล่างก็มี เออ เราลืมสำรวจด้านล่างเลยอะ อะไรเนี่ย เก็บก่อน น่าจะเป็นเอกสารนะครับ ว้าว น่าจะมีของด้วยเนี่ย นี่ไง ไอ้หลามอย่าเพิ่งเห็นนะ เรามาดีอะนะ มาเราลงไปตามบันไดนี้ดีกว่า ผมว่ามันน่าจะมีอะไรลึกลับแน่เลย ตรงนี้เรามาเนาะ อีกอีกลงไปอีก เอาหมดแล้วเหรอ เท่านี้ใช่ไหม แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เราเรายังไม่ได้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะ อ๋อเราไปมาแล้ว แล้วห้องข้างล่างอ่ะถ้างั้น ใครใครไอ้รามเหรอ ห้องข้างล่างนี่ไง อ้าวขยะ อ๋อเนี่ยห้องข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะเรามีออกซิเจน เอาเอาไอ้หลามกัดเราไม่ได้สิท่าอุ้ยมีของด้วย ว้าว หนีไอ้หลามกันดีกว่า ไอ้หลามคงงงอ่ะ เราไปอยู่ไหน เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ห่า วิ่งเนี่ยครับรออะไร มันกัดไม่ได้ มันก็มากัดตรงนี้เราเนี่ย ขึ้นตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นไม่ได้ ใจเย็นไอ้หลาม เฮ้ย มันกัดได้ไงอ่ะ โอเค โอเค อันนี้กรงลิฟต์เหรอ พังซะยับเยินเลยนะ โอเคครับ เราจะให้หลามมันไปก่อน แล้วเราค่อยลงไป ผมว่าน่าจะมีของดีอ่ะ หรือเปล่า มีอะไรไหมอ่ะ เป็นเสียงเหมือนอะไรจะถล่มด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยก็แล้วกัน น่าจะไม่มีอะไรนะนะครับ มีแต่ไอ้หลามเนี่ยที่คอยกัดเราอยู่เนี่ย โอเคครับ น่าจะไม่มีอะไรละ ไอ้หลามมันเป็นอะไรวะ งอนแล้วเหรอ ทำไมมันไม่มา ไป เราออกเรือกันได้ เอาสมอขึ้น เดี๋ยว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 เรามาดูว่าเราจะไปไหนต่อนะครับ อ้าว ลืมถอดแบต โอ้โห ลืมถอดแบตออกนะครับ แบตหมดเลย ตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนเลย เฮ้ย ไอ้หลาม คุณหลาม คุณหลาม ทำไมชอบจัง กัดเนี่ย โอเค แบตเตอรี่ครับไงเนี่ย ไหนอะ เราน่าจะมีของครบอยู่นะครับข้างล่าง แบตเตอรี่เราเนี่ย ขาดพลาสติกเหรอ มีเพียบเรามีเพียบ โอเค ไอเนี่ย แบตเรา โอเค นอนก่อนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ติดแบตไว้แล้วก็นอนนี่นะ โอเค เรามาดูกัน เราไปเกาะด้านหน้าดีกว่าครับ มันคืออะไร เกาะด้านหน้าเรา เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เป็นสีเขียวๆเนี่ย ถ้างั้น สมอเดินหน้าเลย เดินหน้า เดินหน้า ตึงกำลัง โอเค สมอขึ้น ขึ้นยัง ขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค เดินหน้าตึงกำลังครับ เดี๋ยวเรามาเผาอันนี้ เหล็กเราเผาหมดยัง เหมือนเราจะสร้างเตาเผาได้อีกอันหนึ่งนะครับ ขาดอิฐใช่ไหม มันผมจะขาดอิฐแค่เดียวอ่ะ อ้าวเราไม่ได้หรอ เราเก็บไว้นี่เนาะ ของที่เรามาเมื่อกี้อ่ะ อยู่ไหนอ๋อนี่ไง โอเค ถึงไหนละ ไอ้เขียวๆเนี่ย ไอ้เก็บนี่กัน ไปลาก้อย ลานะ โอเค เรามาดู ต่อไปเราอีกเจ็ดร้อยหรอ ถือว่าไกลนะ แต่ก็เร็วอะเร็วเร็วอยู่ ถือว่าใช้ได้ เรามาดูกันนะครับว่าเรามีได้อะไรบ้าง ได้ตัวนี้หรอ คือเมนูใช่ไหม <laughs> เอาติดไว้ไหนนะ เอาติดไว้นี่แล้วกัน ใกล้แล้วครับ เราน่าจะเห็นแล้วนะ เฮ้ย นี่ไงเราเห็นแล้วเนี่ย มันเป็นเกาะเหรอ หรือว่ามันเป็นบ้านเหมือนเมื่อกี้อ่ะ น่าจะเป็นเกาะนะครับ โอ้ยหิวข้าว กินแตงโมไปก่อน มีเนื้อสเต็กด้วย กินเนื้อสเต็กไปก่อนนะ อันนี้เก็บกัน เนื้อไก่ อ๋อ เป็นเกาะใหญ่นั่นเอง เป็นเกาะปกตินะครับ ถ้าเป็นสีเขียว อืม พอเข้าใจละ ถ้าเป็น สีเขียวเราจะ เจอเกาะใหญ่ แต่ถ้าเจอ ถ้าเป็นสีฟ้า เราจะเจอเหมือนบ้านคนนะครับ อืม อย่างนี้นี่เอง โอเค โอเค เก็ตละ เอาเป็นว่าใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ คราวหลังเดี๋ยวเราจะทำอะไรกัน เรา คอยติดตามดูนะครับ ว่าจะทำอะไรกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์เยอะๆเลย ขอบคุณมากจริงๆครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ